สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชวนหิวค่ะ วันนี้นะคะก็ทำหน้าที่ปกติเดิมของเรานะคะ พาวัวกินน้ำค่ะ ไปค่ะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ ร้อนมากดู คุณวัวก็อยู่ตรงนู้นนะคะ แห่ร้องหาด้วย อะโม นะคะ นี่ อันนี้ตอนนี้ยังไม่ทำนานะคะ ใกล้จะทำนาแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ โอ้ วัวก็ยังอยู่ในทุ่งนาอยู่เลยนะคะ ร้อนจริงๆนะคะ ร้อนจนสงสารวัว หนังวัวเนี่ยเนาะ ก็ไม่ได้หนามากนะคะ หนังคนก็ไม่หนาเหมือนกัน ร้อน ร้อน ร้อนอะไรนักหนา เหมือนย้ายพระอาทิตย์มาอยู่บนหัวเราเนี่ย อ๋อค่ะ มาค่ะ ทีนี้ก็มาทำขนมจีนกันค่ะ อยากกินขนมจีนนะคะ เอาวัวกินน้ำเสร็จแล้ว มาทำขนมจีน น้ำร้อนแล้วก็โอเค ใส่เครื่องในไก่นะคะ วันนี้ทำขนมจีนเครื่องในไก่ เครื่องในไก่นะ ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ พริกแกงกะทิเดือดแล้วนะคะ สูตรของเจนนี่ก็คือใส่พริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงใต้นะคะ จะได้ความเผ็ดแล้วก็สีที่มันสวยด้วยนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ เดือดละ เดือดยัง อ๋อ นั่งรอไปก่อนนะคะ รอจนน้ำเดือดก่อนนะคะ พอเดือดปุ๊บ ใส่มะเขือค่ะ วันนี้เราแกงใส่มะเขือนะคะ แต่จริงๆอะ เจนนี่ชอบแกงใส่ฟักนะ อร่อย อร่อยกว่านะ บางคนก็ชอบกินมะเขือ แต่เราชอบกินฟัก มะเขือนี่เหมาะกับการซุปมากกว่า สำหรับเจนนี่นะคะ แต่คนอื่นยังไงไม่รู้ เขียวหวานก็ต้องใส่มะเขือนะ รอ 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 คน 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 อ๋อ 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 ชิมละ ชิมละ อันนี้ใส่กะปินะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บเรียบร้อยแล้ว ผงชูรสนะคะ เรียบร้อย ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ด้วยความที่เรากินเผ็ดนะเนาะ ก็ต้องใส่ลูกโดดลง ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นพริกที่ไม่แก่มากค่ะ พอดีแบบหอมๆ เผ็ดนิดนึง เอาชิมอีกละ ชิมบ่อยจังเนี่ย สีสันน่ากินแล้วนะคะ ว้าว เดือดแล้ว มะเขือสุกแล้ว พร้อม อ่ะ ยังต้องใส่พริกอีกเหรอ ใส่พริกขี้หนูลงไป แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดในสวนก็เหลือแค่นี้ค่ะ เด็ดกินจนเกลี้ยงแล้ว เพิ่งเอามาปลูกนะคะ ปลูกทีไรก็ตายนะคะ ก็เอาเด็ดกินเรื่อยๆนะคะ จน เหลือนิดเดียวนะคะ แต่ก็ยังต้องกินมันอยู่นะ <laughs> ใส่ใบโหระพาค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะไอเราก็เป็นคนที่ชอบมากด้วย หอมนะคะโหระพาทำให้มันหอมนะคะ อร่อยด้วย เวลากินแล้วก็แบบ หอม ชอบ อร่อย ถูกใจ วันนี้เราจะโชว์คลิปกินครั้งแรกด้วยนะคะ มีการกินโชว์ด้วยนะวันนี้ เดือดแล้วปุ๊บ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 เรียบร้อยนะคะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจนนี่ก็จะพากินขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานเพิ่นว่าหน้าตาเพิ่น inner ในการกินประกอบด้วย กะหล่ำปีค่ะ โหระพาค่ะ แล้วก็ อะไรอะผักอีเลิศแล้วก็ใบมะละค่ะมะละค่ะเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บอยู่บ่เนาะ จะอร่อยไหมคะคนคนคนค่ะ คุณเจนนี่คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ยิ้มค่ะ เขินนิดหน่อยก็ต้องยิ้ม พอเขินก็ต้องมายิ้ม หันมายิ้มนะคะ เอ๊ะ ทำไมคางคุณเจนนี่นี่บวมจังเลยนะ คุณเจนนี่ไปทำอะไรมา อีไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าเนี่ย คางบวมจัง โชว์โชว์โชว์ เส้นเป็นขนมจีน บ้านแพงนะคะ เป็นเส้นเหนียวนุ่มมาก อร่อย อร่อยมากๆ แต่ดูแลดูทรงละ ใช้ส้อมไม่ได้แน่ หาอุปกรณ์ช่วยก่อนนะคะ ใช้อะไรดี นางก็เดินไปเอา ตะเกียบค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอคั่นเวลา อุ๊ยขาโต้ยใหญ่มาก นั่งลงละไอ้ ถกแขนเสื้อด้วย เอ้ย ใช้ตะเกียบค่ะ เอาดูสิกินโชว์เป็นยังไงโอ้หน้าตา ดูหน้าตานางกิน จับคอเสื้อด้วย เป็นคนมีมารยาทเอาคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเจนี่ ลุบเข้าไป นี่กะหล่ำปีงวบเข้าไป งับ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  อร่อยนะคะ ทำเองกินเอง อร่อยเอง นักเลงพอคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ คิดจะเป็นนักกินโชว์แล้วต้องกินคำใหญ่ๆ กินด้วยดูหนังด้วยนะคะ เล่นแมวด้วย <laughs> กินค่ะกินค่ะ โหระพาโอ้ยไม่ใช่โหระพาผักอีเลิศ ใบชะพู คำต่อไปต้องมะระแล้วนะ แต่ว่าเจเนี่ยชอบกินมะระมากเลย มะระเนี่ยกินทีไรนะจูจ้าจูจ้าขับถ่ายดีมากนะคะสำหรับใครที่ ขับถ่ายลำบากหรือไม่ ขี้ยาก ขี้แข็งอะไรเงี้ย กินมะระเนี่ยก็คือปูดปาดปูดปาดนะคะ ขับถ่ายดีไม่ต้องเบ่งมากนะคะ กินเลยนะคะ เหมาะจริงๆ โอ้ อ้าม กินคำใหญ่ๆนะจ๊ะ อันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะคะ แสงมันเยอะ แสงในบ้านมันเยอะนะ ใช้กล้องธรรมดาเลยนะคะ อ่ะ โหระพา โหระพาค่ะ กินทีละใบแล้วเหรอ โอ้ย นักกินมันต้องแบบงวบเข้าทั้งยอดเลย จินนี่ เอาเข้าทั้งยอด เข้าทั้งยอด อ่ะ รอก่อน รอก่อน กินด้วย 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 ไปยิ้มไปด้วย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงเนี่ย มีลูกมาละ ลูกมาร้องหาละ อ่ะ กินกะหล่ำค่ะ มีตัวกระจิ๋วๆมาหาละ ลูกชายสุดหล่อนะคะ อี <laughs> เอ็นดู เอ็นดูในความน่ารัก ไม่ใช่ของตัวเองนะ ของแมว <laughs> มาแล้ว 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 ขึ้นไปแล้ว อันนี้น้องจูเนียร์นะคะ ลูกชายคนเล็ก ดูดูหันตูดโชว์ด้วย โอ้ <laughs> คนเป็นแม่เห็นลูกก็ชอบ เอ็นดู รักเขา รักจริงๆอ่ะ หันหน้ามาโชว์หน่อย จูเนียร์ จูเนียร์ครับ จูเนียร์เอ้ย หันหน้ามาโชว์หน่อย คุณแม่ก็ดูหนังด้วย กินด้วย อร่อยจริงๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จูเนียร์หันหน้ามาแล้ว บ๊ายบายค่ะ